สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ครับวันนี้ต้องมาฟังกันเลยนะครับ
อืม
อืมโอ้ใช่เพราะว่าเกี่ยวกับพี่น้องภาคใต้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่าแลนด์บริดจ์ของไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ภาคใต้เราเราจำภาพที่นายกเศรษฐาเนี่ยวาดด้วยปากด้วยดินสอหรือปากกาเนี่ยนะวาดด้วยมือเนี่ยนะครับที่ประชุมที่จีนนะบอกว่าอยากให้จีนเข้ามาลงทุนด้วยนะฮะอันนี้เป็นภาพที่หลายๆคนเนี่ยเอ่อเห็นแล้วก็ทำให้แนวคิดเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยกลับมาอีกทีหนึ่งแต่ก่อนอื่นครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
แลนด์บริดจ์คืออะไรมันต่างกับคอคอดกระยังไงเออคลองกะเนี่ยมันต่างกันยังไงอาจารย์ช่วยอธิบายคำนี้ก่อนเลยฮะ
อืม
ครับผมแลนด์บริดจ์ก็คือเป็นการเชื่อมสองฝั่งประเทศไทยตรงด้ามขวานนี่นะครับเอ่ออยู่ตรงทะเลอันดามันและก็อ่าวไทย นะครับสองฝั่งของภาคใต้เนี่ยนะครับมีทะเลนะครับเขาต้องการที่จะเชื่อมสองฝั่งทะเลเพื่อจะได้ไม่ต้องเวลาส่งสินค้าทางเรือนะครับคุณลิซ่าครับ
ค่ะ อือฮึ
ต้องอ้อมไปลงช่องแคบมะละกาที่มาเลเซีย นะครับ
อืม
ซึ่งเพื่อที่จะทำให้การขนส่งระหว่างสองฝั่งทะเลเนี่ยนะครับสั้นขึ้น
ค่ะ
ก็เชื่อมทำเป็นสะพานเศรษฐกิจเป็นแลนด์บริดจ์เชื่อมสองฝั่ง การพูดถึงแลนด์บริดจ์มันมีพูดด็อกเตอร์พูดถึงคอคอดกลับ คอคอดกลับพูดมาก่อนแลนด์บริดจ์นะแต่คอคอดกลับไม่เกิด แลนด์บริดจ์ก็ยัง
อืม
ผม คนใต้ พี่น้องคนใต้ คงได้ยินเหมือนผมว่าเรื่องนี้เราได้ยินมานานแสนนานจริงๆ
นานนานมากนานมากแล้วอาจารย์เราได้ยินกันมาตลอดหลายครั้งครับ
ครับผม อ่าผมคิดว่าประมาณสักห้าสิบปีได้แล้ว มีการพูดถึงแลนด์บริดจ์สะพานเศรษฐกิจนี่นะครับมาห้าสิบปีแล้วนะตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสิบแปด จำได้ว่าตอนนั้นพูดถึงเรื่องของเอ่อ Southern Seaboard นะ เอส เอส บี นะ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อจะเชื่อม ฝั่งทะเลอันดามันกับอ่าวไทยระนองไปชุมพรไปประจวบนะฮะจากสตูลไปสงขลานะฮะ ไปจากกระบี่ไปนครศรีธรรมราชพูดง่ายๆก็คือ ภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนกลางภาคใต้ตอนล่างใน ยู เอส เอส บี หมด Southern Seaboard หมดเลยครอบคลุมทั้งหมดนะจบไปแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
มีการพูดถึงแลนด์บริดจ์จากสงขลาไปปีนังในมาเลเซียอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคุณลิซ่าครับดรครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พูดถึงท่าเรือปากบารา นะจังหวัดสตูลกับท่าเรือจะนะจังหวัดสงขลา
อือฮึ
มีการประท้วงกันมากมาย จบไปอีกแล้ว นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับมีการพูดถึงเรื่องของแลนด์บริดจ์สะพานเศรษฐกิจนี่นะครับ ระหว่าง ระนองกับชุมพร ก็ยังมีเชื้อมาจนถึงรัฐบาลเศรษฐาที่ดอกเตอร์พูดถึงเมื่อกี้ว่านายกเศรษฐาไปวาดด้วยดินสอใช่ไหมครับดินสอหรือปากกาไม่แน่ใจ
อือฮึ
นะว่าให้นักลงทุนจีน เข้ามาลงทุนนะฮะในโครงการที่รัฐบาลปัจจุบันกำลังอยากจะทำอยู่ขณะนี้นะแลนด์บริดจ์วันนี้ผมจะพูดเราผมมีเวลาสองช่วงก็คือช่วงแรกนะช่วงที่สองช่วงที่สองก็จะไปเปรียบเทียบฟอร์มระหว่างแลนด์บริดจ์ที่ประเทศไทยอยากจะทำ
ครับ
ค่ะ
กับแลนด์บริดจ์ที่ประเทศมาเลเซียอยากจะทำเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และก็สำคัญโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวใต้
อือฮึ
ต้องรู้นะครับผมพยายามจะเปรียบเทียบข้อมูลจากมาเลเซียให้คนไทยให้ภาคใต้ได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะต้องบอกว่าเอ่อเรายังไม่เกิดนะครับเรายังไม่เกิด
ครับ
เบรกแรก คุณลิซ่าจะพูดอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับคุณลิซ่าครับเบรกแรกเนี่ยนะครับผมพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเออแล้วมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงในการขับเคลื่อนแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยเพราะเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับใช้เงินมหาศาลมาก นะถ้าผมไม่ลืมนะฮะในตอนสุดท้ายก่อนจะจบรายการเนี่ยผมก็จะบอกว่าแล้วผมคิดเรื่องนี้ยังไงถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมจะทำอะไร
ค่ะ
สำหรับภาคใต้ในที่เกี่ยวข้องกับด้านโลจิสติกนะฮะอ๋อช่วงแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมเขียนบทความลงในจริงๆเรื่องนี้นี่ที่ทำไมผมหยุดมาพูดก็เพราะว่าพอหลังจากที่นายกเศรษฐานะวาดแลนด์บริดจ์นะฮะด้วยลายมือของท่านเนี่ยนะครับก็สื่อก็สนใจ
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องในวงการของโลจิสติกก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายนะเมื่อสื่อสนใจผมทำแล้วก็ทำให้มันได้หลายๆอย่างนะทำแล้วก็มาพูดในรายการนี้ด้วยเพราะรายการนี้เป็นรายการที่ดังมากนะสปอตโฆษณาเข้าเยอะมากนะ
ครับ
เข้าเยอะๆกันต่อไปนี่นะครับโอเค
สาธุครับครับเชิญเลยฮะ
ผม ครับผม ผมประเด็นของผมในช่วงแรกก็คือผมให้ข้อ ข้อเขียนข้อคิดว่าสี่บวกแปดอ่อน หมายว่าว่าสี่
อือฮึ
บวก แต่ก็มีแปดจุดอ่อน นะกลายเป็น
ค่ะ
อ๋อครับ
จุดอ่อนมันมากกว่าจุดบวกนะเนี่ย
อือฮึ
นะ
ครับ
ทำไมผมมองอย่างนั้นอ๋อบวกก่อนเนี่ยนะครับบวกก็คือว่าเราสามารถที่จะเชื่อม สองฝั่งทะเลได้ชัดเจนครับภายใต้แลนด์บริดจ์ที่รัฐบาลถ้าจะเดินต่อนะครับ นะก็คือฝั่งระนองแล้วก็ฝั่งชุมพรชุมพรก็อ่าวไทยซ้ายมือก็เป็นระนองก็เป็นทะเลอันดามันนะ ผมเคยไปเก็บข้อมูลที่ระนองนะ กิจกรรมการค้าขายกิจกรรมการขนส่งที่ระนองเงียบมาก
อืม
ผมคิดเข้าใจว่ามีนักการเมืองระดับบิ๊กเนมก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำเรืออันหนึ่งที่จะเชื่อมระหว่างระนองกับ อินเดีย ของไทยไปอินเดียได้แต่อินเดียกลับมาไทยไม่มีของ โครงการนั้นที่นักการเมืองบิ๊กเนมทำเนี่ยก็เจ๊งไปแล้ว นะอันที่หนึ่งไม่เป็นไรอันนี้อันที่หนึ่งก็คือเชื่อมสองฝั่งแน่ๆนะอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถเชื่อมสินค้าจากไทยถ้าเกิดนะครับสินค้าจากไทยก็จะไปตลาดอินเดียทางซ้ายไปอินเดียทางซ้ายไปตะวันออกกลางทางซ้ายไปยุโรปทางซ้ายไปแอฟริกา
อือหือ
นั่นก็คือฝั่งท่าเรือ
ครับ
นะฮะถ้าฝั่งท่าเรือชุมพรทางขวามือนะฮะก็จะเชื่อมกับ ตลาดใหญ่ๆสามตลาด เศรษฐกิจสามประเทศสามตลาดก็คือตลาดจีนตลาดญี่ปุ่นตลาดเกาหลีใต้และอื่นๆ โอ้มันดีมากเลยนะโอ้มันดีมากเลยนะฮะมันโอ้โหมันก็จะกลายเป็นไม่สินค้าจาก ฝั่งจีนฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเกาหลีใต้ก็ไม่ต้อง อ้อมมานะครับทาง ช่องแคบมาลากานะอย่าลืมว่ายุทธศาสตร์สำคัญขณะนี้ตรงภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับมันมีสองประเทศที่เป็นเจ้าของการขนส่งทางทะเลก็คือมาเลเซียและก็สิงคโปร์นะเพราะนั้นเขาต้องลงไปใต้เยอะเลยช่องแคบมาลากานะฮะแต่ถ้าเราตัดได้มันก็โอ้ยมันก็ช่วยลดเส้นทางช่วยลด ต้นทุนในการขนส่งนี่อีกมากมายมหาศาลนะนักลงทุนก็ดีนักธุรกิจก็น่าจะมาใช้บริการของประเทศไทยนะสามเอ่อ สามและสี่สี่แน่นอนถ้ามันเกิดเนี่ยนะครับระนองชุมพรนี่แน่นอนที่สุดครับภาคใต้มีอะไรล่ะภาคใต้มีสินค้าเกษตรหลักๆก็มียางพารา
ครับ
คลัสเตอร์ ห่วงโซ่อุตสาหกรรมยางพารามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน
อือหือ
นะภาคใต้มีปาล์มน้ำมันห่วงโซ่อุตสาหกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันทั้งยางทั้งปาล์มมันจะต้องเกิดแน่นอนภาคใต้มี ผลไม้ อุตสาหกรรมผลไม้แปรรูปมันจะต้องเกิดมันก็จะเกิด Impact มหาศาลกับเศรษฐกิจนะถ้าเชื่อมระนองได้ชุมพรได้มันก็จะลามไปสุราษฎร์นะเศรษฐกิจก็จะลามไปสุราษฎร์นะลามไปนครศรีธรรมราชนะครับ ลามไปอาจจะลามไปภาคใต้ตอนล่างด้วยนะครับนะนั่นคือสี่จุดบวกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แปดจุดอ่อนของผมในมุมมองของผม
อืม อ่ะเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนอาจารย์อาจารย์อ่ะเดี๋ยวก่อนพักพักจุดอ่อนไว้ก่อนฮะอาจารย์ก็เวลามันพอดีเดี๋ยวอาจารย์มี
เรื่องนี้ นะครับ ไอ้ ยา
จุดอ่อน
ไอ้ยา
<laughs> ไอ้ยา
มันจะไม่ทันนะสินะ
พักไว้ก่อนนิดนึง ขอพักนิดนึงครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวกลับมา
โอเคโอเค
ตะลุยจุดอ่อนกันครับอ่ะโอเคครับพักสักครู่ครับ
ครับผมได้ครับดรขอผมก็ต้องจัดให้ครับผม
ครับเชิญครับ
เราไปต่อกันเลยค่ะ
ครับ ครับเสียดายจัง นะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับเอาเท่าที่ได้แล้วกันคุณลิซ่าครับดรครับขณะนี้สองร้อยห้าสิบห้าคนกำลังมาฟังเราอยู่นะครับบนออนไลน์ใน
ครับ ครับ
Facebook ของ Good Morning ASEAN นะครับแปดจุดอ่อนครับพี่น้องจากใต้มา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 ฟังกันนะครับผมแปดจุดอ่อนที่เราก็คิดก็คือว่าที่ต้องคิดก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับประเทศมาเลเซียเขาก็คิดได้นะแต่เราเนี่ยใช้เวลาห้าสิบปีในการคิด
อืม
ที่ระหว่างเราที่เราคิดกันอยู่นี่นะครับมาเลเซียทำไปแล้วนะฮะ
อืม
ทำไปแล้ว ดรทราบดีเป็นหนึ่งในผู้รู้เรื่องของมาเลเซียนะดรทราบดีนะครับว่ามาเลเซียทำตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับเขาทำ
อืมค่ะ
E E R เอ่อ E E C E R อ่า
อืม
East Coast Economic Region เพื่ออะไรฮะเพื่อเชื่อมโยงรัฐปะหังตรังกานูกรันตันสามรัฐเนี่ย เป็นพัฒนาเป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษ และมันเชื่อมยังไงอ่ะอ๋อก็ฝั่งตรังกานูนะมันก็อยู่ทางขวา ซึ่งสามรัฐปะหังเนี่ยไปติดกับรัฐสลังงอ สลังงอทางซ้ายนะทางซ้ายก็อันดามันเหมือนกันนะก็เหมือนระนองนั่นแหละครับอ่าซึ่งสลังงอใครอยู่ฮะสลังงอเนี่ยกัวลาลัมเปอร์อยู่ครับพี่นะเมืองหลวงอยู่นะฮะเพราะนั้นเขตเศรษฐกิจออกไปจากกัวลาลัมเปอร์ก็จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายแห่งเลยนะที่สำคัญนะอันนี้จุดสำคัญจุดชี้เป็นชี้ตายระหว่าง
ครับ
แลนด์บริดจ์ไทยกับแลนด์บริดจ์มาเลเซียก็คือ port กลางนะท่าเรือ port กลางของมาเลเซียทำไมฮะท่าเรือ port กลางของมาเลเซียนี่นะครับเป็นท่าเรือติดระดับโลกนะฮะ อันดับที่สิบสองของโลก
ใช่
ท่านจะต้องพัฒนาต้องจินตนาการดูนะครับว่าเราเอาระนองไปแข่งกับ port กลางเราท่าเรือชุมพรไปแข่งกับ
โหคนละ
port กลางเนี่ย
คนละไซส์เลย <laughs>
เราต้องใช้สรรพกำลังแค่ไหน
อือฮึ
เราต้องใช้เงินมหาศาลแค่ไหนในการที่จะสู้กับ port กลางต้องบอกว่าติดระดับสิบสองของโลกนะครับประมาณสิบสี่ล้านตู้นะคอนเทนเนอร์ มันเยอะไหมเอาไปว่าแหลมฉบังอ่ะแปดล้านตู้แล้วกันนะแปดฉบังแหลมฉบังได้ครึ่งหนึ่งของ
อืม
port กลางเพราะนั้นเรากำลังเอา
อืม
คนตัวเล็กไปสู้กับคนตัวใหญ่คิดนะประเทศไทยต้องคิด มาเลเซียไม่ได้มีแค่นั้นนะครับมาเลเซียมีอีกอันนึงก็คือ
ครับ
อี ซี อาร์ แอล นะ East Coast Rail Ring
อืม
อย่าลืมว่า แลนด์บริดจ์ที่ประเทศไทยทำนี่ก็จะทำทั้งถนนท่าเรือและก็รถไฟรางคู่แต่มาเลเซียสองศูนย์หนึ่งเจ็ดมาเลเซียทำรถไฟเริ่มทำรถไฟรางคู่ขณะนี้อัปเดตก็คือว่าเสร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะเชื่อม port กลาง ไปทางรัฐตรังกานูจริงๆวิ่งไปถึงชายแดนนราธิวาสเลย
ใช่ใช่
ชาวไทยเรื่องนี้คิดกันหนักๆคิดกันให้ดีๆเพราะเราใช้เงินมหาศาลนะหนึ่งล้านล้านเป้าหมายนะเป้าหมายนะหนึ่งล้านล้านบาทโครงการของสองโครงการที่มาเลเซียทำที่เป็นแลนด์บริดจ์เหมือนกันเนี่ยนะครับใช้เงินไซส์เท่าๆกับประเทศไทยก็คือหนึ่งล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาทเหมือนกันแต่ขณะนี้มาเลเซียพัฒนาผมคิดว่าถ้าประเมินเร็วๆก็คือว่า มาเลเซียพัฒนาแลนด์บริดจ์ของเขาไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ไทยเพิ่งสตาร์ทไหวไหมครับพี่เราจะตามเขาทันไหมครับพี่ครับ
อืม
ครับ
นั่นเลยนะครับนะว่าเราเลยตามและที่สำคัญนะ เราต้องมันไม่ใช่เฉพาะ พูดถึงท่าเรือมันไม่ใช่พูดถึงถนนมันไม่ใช่พูดถึงรถไฟรางคู่เท่านั้นนะฮะในการพัฒนาแลนด์บริดจ์เนี่ยมันจะต้องพูดถึงองค์ประกอบโดยรอบในพื้นที่ตรงนั้น เช่น
ครับ
สถาบันการศึกษา
อือฮึ
เราในพื้นที่ระนองชุมพรเรายังไม่มีสถาบันการศึกษา
ใช่ใช่
ที่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องอุตสาหกรรมที่ image เรา ฝันเราอยากจะเป็นคลัสเตอร์
อือฮึ
คลัสเตอร์อุตสาหกรรมยางพาราของโลก ห่วงโซ่อุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของโลกที่เราอยากจะเป็นแต่ว่าสถาบันการศึกษาสถาบันทางวิชาการมันยังไม่มีแต่มาเลเซียเนี่ยอยู่ที่ เค แอล
อืม
อยู่ที่ เค แอล อยู่ที่พอร์ตกลางตรงนั้นมีสถาบันการศึกษาดร.รู้ดีอยู่แล้วดร.เป็นคนให้ข้อมูลผมว่าสถาบันการศึกษาของมาเลเซียมาเลมาเลเซียนี่ที่ระดับ top สิบของอาเซียนของโลกด้วยใช่ไหมดร.
อยู่เหนือเหนือกว่าไทยครับ
เออนั่นเลยนะครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือว่าระนองกับชุมพรเนี่ยนะครับถ้าเราดูแผนที่กันจริงๆเราดูแผนของ บี อาร์ ไอ จริงๆเนี่ย ชุมพรเนี่ยไม่ได้อยู่บนจุดหมุดหมายของ บี อาร์ ไอ นะครับ
อืม
ไม่ได้อยู่บนเส้นทางของ บี อาร์ ไอ นะครับและถ้าเราดูแผนที่จริงๆเนี่ยนะครับถ้ามาใช้บริการมันจะต้อง เข้าเรือมันจะต้องยุบเข้าไปนะวกเข้าไปที่ชุมพรนะ แต่ถ้าเราเทียบว่าถ้าเรือจีนก็ต้องยุบเข้าไปที่ชุมพรนะเพราะมันมีจะงอยของแผนที่ไทยมันจะมีจะงอยอยู่ไม่แน่ใจจังหวัดไหนที่แหลม
อืม ต้องต้องเปิดแผนที่ดูด้วยนะ <laughs> ต้องเปิดแผนที่ดูไปด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหมก็นี่แต่ว่าถ้ามาจากเอ่อ พอร์ตเอ่อเชื่อมของแลนด์บริดจ์ของมาเลเซียเขาไม่ต้องโอเคเขาเขาจะไม่ต้องอ้อมแหลมมะละกานะแต่เขาจะไปเนี่ยที่ตังกานู
อือฮึ
แล้วก็ลงไปที่สินค้าต่างๆก็ออกนู่นเลยฮะพอร์ตกลางเลยนะครับ นะพอร์ตกลางเลยเพราะไม่แน่ใจว่ามันจะขายนักลงทุนได้ไหมนะ
อือฮึ
ไม่แน่ใจนะว่าจะขายนักลงทุนได้หรือเปล่าขณะนี้เส้นทางเส้นทางเส้นนี้หนึ่งในเส้นทางเส้นนี้เนี่ยนะครับเป็นเส้นทางที่มีทำไมทำไมไทยต้องทำทำไมมาเลเซียต้องทำก็เพราะมันมีมูลค่าทางการการค้าเยอะมากนะไอ้ตรงจากจีนจาก
อืม
สินค้าจากจีนสินค้าจากญี่ปุ่นสินค้าจากเกาหลีเนี่ยผ่านตรง เส้นทาง South China Sea เนี่ยนะครับ ประมาณสักห้าล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
ผ่านมาจากผ่านตรงนั้นมาช่องแคบมะละกาเนี่ย ครึ่งหนึ่งฮะคุณลิซ่า
ค่ะ
ก็ประมาณสองล้านล้านล้านเหรียญมหาศาล มาเลเซียก็ต้องคิดสิครับ ไทยแน่นอนมองมาเลเซียก็ไทยก็อยากจะคิดเฮ้ยเราก็ผ่านเส้นทางเราด้วยสิวะ
อือฮึ
มาเลเซียก็แน่นอนเขาก็ก็คิดเพราะฉะนั้นมูลค่าทางด้านการค้า ตรงบริเวณนี้มันมีมหาศาลเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันไม่ได้อยู่บนเส้นทางของ บี อาร์ ไอ นะสินี่เป็นเรื่องใหญ่นะเส้นทางของ บี อาร์ ไอ ก็คือ
ครับ
วิ่งลง ใต้ของมาเลเซียก็ไปช่องแคบมาลากาแล้วพยายามเชื่อมต่อสินค้าที่ประเทศจีน ใช้บริการมาเลเซียขณะนี้ก็คือน้ำมัน
อือฮึ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันของมาเลเซียผ่านเส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นมาเลเซียไม่ปล่อยให้พี่ไทย แย่งเค้กชิ้นนี้ไปแน่นอน และพี่ไทยกำลังเริ่มทำขณะนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้เขาได้แค่ไหน
แน่นอนครับ
ที่สำคัญอีกอันก็คือว่าในแปดจุดอ่อนก็คือว่าในตรงบริเวณชุมพรกับระนองเนี่ยยังไม่มีเขตอุตสาหกรรม
อืม
อือฮึ
ผมได้เรียนแล้วว่าบริเวณสลังงอรอบๆกรุงกัวลาลัมเปอร์จะมีเขตอุตสาหกรรมหลายเขตอุตสาหกรรมหนึ่งในนั้นเนี่ยปาล์มน้ำมันผมไปเยี่ยมผมก็เคยโพสต์ในเฟซบุ๊กผมไปแล้วนานแล้วพอสมควรสักปีสองปีนี่แหละครับไม่นานมากนะเพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่เฉพาะแลนด์บริดจ์
อืม
คำสวยหรูระหว่างการเชื่อมชุมระนองกับชุมพรและมันจะเกิดไม่ใช่ผมเสียดายเงินที่เราใส่ลงไปถ้าเราอยากจะทำนะครับแน่นอน Impact ทางเศรษฐกิจมันมีแน่ นะใครไปตามบทความผมใครไปตามผลที่ผมให้สัมภาษณ์เนี่ยมันใส่เงินเป็นหนึ่งล้านล้านมัน Impact ทางเศรษฐกิจแน่ๆแต่การจะเป็น Impact
ยังไงมันก็ต้องเกิดมันก็ต้องมีเม็ดเงินแหละครับอืม
นั้นเนี่ยนะครับ ใช่นะฮะมันตัวตัวคูณน่ะ ตัวคูณน่ะนะครับใส่เข้าไปเนี่ยมัน Impact ทางเศรษฐกิจแน่แต่มันเป็นอยู่บนกระดาษนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยชีวิตจริงกับชีวิตที่เราฝันในบางทีมันไม่เป็นอันเดียวกันนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ใส่เงินเข้าไปตามทฤษฎีฮะนักเศรษฐศาสตร์คิดได้หมดนะใช้ multiplier คูณไปใช้แบบโมเดลก็ไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดองค์ประกอบในพื้นที่ตรงนั้นมีไหม นะครับ
ครับ
สองมันจะขายได้ไหม
อือฮึ
สาม คู่แข่งสำคัญก็คือมาเลเซียและขณะนี้เขาพัฒนาไปไกลแสนไกลแล้วมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้เห็นของมาเลเซียเรากำลังตามเขานะเราพัฒนาตามเขาตามเขาเราก็ใส่เงินเข้าไปใส่เงิน ผมคิดว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่ากับเงินที่เราใส่ไปถ้าเป็นผม
อืม
อ่าผมนึกได้แล้วว่าผมต้องจบด้วยอะไร ถ้าผมผมคิดว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยผมอยากพูดโน่นนั่นนี่จังแล้วอ่ะแล้วถ้าเป็นรัฐบาลจะทำยังไง
อือฮึ
ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะใช้เงินไม่ถึงหนึ่งล้านล้านบาทนะครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวใต้ ผมจะใช้เงินไม่ถึงหนึ่งล้านล้านบาทครับ ผมจะพัฒนาจุดที่มันเป็นคอขวด ในภาคใต้และเป็นจุดที่ทำให้โลจิสติกเราไปไม่ถึงไหนนะผมจะเลือกใช้แน่นอนที่สุดมันมีหลายจุดแน่ๆบนกลางใต้ผมจะเลือกพัฒนาท่าเรือสงขลา เราต้องเสียเงินเป็นหลายหมื่นบาทต่อปีใช้บริการโลจิสติกของมาเลเซีย ของมาเลเซีย
อืม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรนะถ้าอยากทำจริงนะผมอยากให้ทำเป็นตัวที ถ้าอยากจะทำนะระนองชุมพร เป็นยาวถูกไหมฮะตัวทีก็คือว่าไอ้เส้นเนี้ยมันจะต้องโยงมาที่สงขลาด้วย อ่าถ้าจะทำนะแต่ว่าถ้าผมเป็นผมผมบอกผมจะพัฒนาโลจิสติกที่สงขลาโดยให้สงขลาเป็น
อือหือ
center เพราะว่า สงขลาเนี่ยเป็นเมืองใหญ่และก็กินบริเวณหลายเมืองในหลายจังหวัดในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นพัทลุงตรัง สุราษฎร์นครศรีธรรมราชเพราะอะไรใช้ให้ใช้บริการที่สงขลาและพัฒนาที่สงขลาเนี่ยนะครับให้เป็นศูนย์กลางของโลจิสติกเพื่อ ไม่ต้องไปใช้บริการของ port กลางไม่ต้องไปใช้บริการของท่าเรือปีนังไม่ต้องใช้บริการของเส้นทางโลจิสติกสินค้าภาคใต้ ผมคิดว่าตั้งแต่กลางลงไปนะเผลอๆอาจจะใต้บนด้วยนะ ใช้บริการโลจิสติกของใช้บริการท่าเรือ port กลางของมาเลเซีย เสียเงินมหาศาลถ้าไปทำตรงสงขลานะพัฒนาท่าเรือสงขลาให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ให้เป็นระดับภูมิภาคให้เป็นระดับสากลขึ้นนะครับประหยัดเงินไปไม่ถึงหนึ่งล้านล้านนะครับผม เจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีผมด้วยความเกรงใจผมอยากจะไปต่อแต่เกรงใจคุณลิซ่าเกรงใจด็อกเตอร์มากเลย
อืม
ไม่ได้เปรียบเทียบแบบให้เห็นทีละจุด
ครับอ่ะ
เลยนะระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยยังไม่ได้เปรียบเทียบให้เห็นแต่ละจุดเลย
ครับ
ครับผมมีคนฟังเราอยู่สองร้อยเก้าสิบสองคนวันนี้
แต่ว่าได้ได้เห็นภาพนะครับอาจารย์ว่าคือ
ค่ะ
เกือบสามร้อยนะครับก็เราเราได้เห็นแล้วว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ่อแน่นอนว่าลงทุนไปขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องมีเขาเรียก spill over เนอะมันก็ต้องมี spill over ไปแน่นอนแต่ว่ามันคุ้มไหมอันนี้คือคำถามที่อาจารย์ติดเบรกตัวใหญ่ๆว่าคุ้มไหมในขณะที่มาเลเซียเขาไปไกลขนาดนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันนี้คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ่ออย่าลืมว่าสงขลาเนี่ยเรามีเรามีทรัพยากรอยู่แล้วเรามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็ควรจะดึงเขาเข้ามานะในขณะเดียวกันที่อาจารย์บอกว่าคือเวลาเรามี
อือฮึ
แลนด์บริดจ์ เนี่ยมันมี แลนด์บริดจ์ อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีเอ่อ ecosystem เนอะมันต้องมีระบบนิเวศที่มามาแวดล้อมด้วยซึ่งซึ่งการศึกษาเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าเป็นเป็นเป็นหมุดหมายอันนึงที่สำคัญซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูกันให้หมดทั้งทั้งองคาพยพนะอันนี้คือสิ่งที่ผมสรุปที่อาจารย์พูดนะครับ
ด็อกเตอร์เนี่ยสุดยอดจริงๆสรุปได้ดีมากนะสุดยอดจริงๆนะคุณลิซ่าก็สุดยอด
ไม่เพราะเพราะ ต้องต้องต้องรีบสรุป
ใช่เพราะหมดเวลาแล้วโอเค
ต้อง ต้อง ต้องรีบสรุปใช่เพราะหมดเวลาแล้วครับอาจารย์เอาวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวใต้
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ